สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาประจำวันศุกร์ที่สามกรกฎาคมนะครับคุณผู้ชมครับวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปจะถือว่าเป็นวันหยุดยาวครั้งแรกนับตั้งแต่เราพบกับการระบาดของโควิด สิบเก้า มาตั้งแต่ต้นปีและก็เกิดขึ้นในช่วงที่เราเพิ่งจะมีการผ่อนคลายมาตรการระยะที่ห้าหรือว่าคลายล็อกเฟสห้าไปนะครับทำให้ตอนนี้หลายฝ่ายจับตากันครับไปถึงการเดินทางกลับภูมิลำเนาของประชาชนรวมถึงสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมสถานที่ท่องเที่ยวที่อยู่ในอุทยานแห่งชาติอย่างอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เองก็ออกมาย้ำเตือนนะครับว่าคนที่ไปเที่ยวไปเที่ยวได้แต่ก็ต้องคงไว้ซึ่งมาตรการด้านสาธารณสุขยังคงยังคงต้องปฏิบัติตามกฎอย่างเข้มงวดนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้จะยังไม่ใช่วันหยุดนะครับแต่ว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาก็มีนักท่องเที่ยวทยอยไปพักผ่อนในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่โดยเจ้าหน้าที่ตั้งจุดคัดกรองไว้ตั้งแต่ทางเข้าเลยครับมีการตรวจสอบการจองผ่านแอปพลิเคชัน คิว คิว ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชมีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายตามมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ถ้าผ่านแล้วถึงให้สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะก่อนจะอนุญาตให้เข้าพื้นที่ บริเวณนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมนะครับมีนักท่องเที่ยวเยอะเช่นน้ำตกเหวนรกก็เลยมีการตั้งจุดลงทะเบียนไว้เพื่อจำกัดจำนวนคนซึ่งตามมาตรการควบคุมโรคอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับจะอนุญาตให้มีนักท่องเที่ยวอยู่บนเขาใหญ่ได้ สามพัน คนต่อวันเท่านั้น ส่วนที่บริเวณใกล้แยกลานจอดเฮลิคอปเตอร์ถนนสาย สองศูนย์เก้าศูนย์ ซึ่งมีสัตว์ป่าโดยเฉพาะลิงครับออกจากป่ามาหากินริมถนนบ่อยครั้งเจ้าหน้าที่เลยไปทำเนินชะลอความเร็วเสร็จตั้งแต่เมื่อวานนี้พร้อมใช้กล้องตรวจจับความเร็วนะครับเพื่อควบคุมให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงป้องกันการเกิดอุบัติเหตุที่จะเกิดกับสัตว์หลังมีลูกลิงถูกรถชนตายก่อนหน้านี้ครับ ว่าที่พันตรีนรินทร์ปิ่นสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จะทำตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดและขอความร่วมมือคนที่จะเข้าไปเที่ยวเข้าไปใช้พื้นที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ทำตามกฎอย่างเคร่งครัดเช่นกันนะครับทั้งใส่หน้ากากห้ามใช้ความเร็วเกินกำหนดห้ามให้อาหารสัตว์ป่ารวมถึงควบคุมเรื่องขยะหากฝ่าฝืนเจ้าหน้าที่จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ นอกจากการท่องเที่ยวแล้วนะครับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ยังถือว่าเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาทั้งวันอาสาฬหบูชารวมถึงวันเข้าพรรษานะครับบรรดาวัดวาอารามต่างๆก็มีการจัดเตรียมสถานที่จะจัดพิธีกรรมจะจัดประเพณีต่างๆก็แล้วแต่ที่กันไปแต่ว่าก็มีบางวัดครับที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เหมือนกันเพราะว่าช่วงที่คนรายได้น้อยลงคนก็ไปทำบุญน้อยลงเช่นกันครับ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจิตอาสาและนักเรียนนะครับไปช่วยกันทำความสะอาดโบสถ์วิหารและศาลาวัดไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างเป็นการเตรียมความพร้อมช่วงวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาครับ ขณะที่ชาวบ้านก็ต้องระดมคนไปช่วยทำอาหารถวายพระหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้คนใส่บาตรและทำบุญน้อยลง ส่วนที่วัดสวนดอกอำเภอปัวจังหวัดน่านครับมีพระและเณรรวมแปดรูปได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เช่นกันเนื่องจากญาติโยมมาทำบุญน้อยเจ้าอาวาสวัดสวนดอกบอกว่าตอนนี้วัดติดค้างค่าน้ำค่าไฟมานานกว่าสองเดือนแล้วมีปัญหาด้านการเงินตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะหาปัจจัยที่ไหนมาจ่ายเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ใช้ปัจจัยส่วนตัวจ่ายสำรองไปก่อนจนไม่เหลือแล้วนะฮะหมดเกลี้ยงแล้ว ขณะที่กิจนิมนต์ก็ลดลงครับเหลือเดือนละไม่ถึงสองครั้งส่วนภัตตาหารที่ได้จากการออกบิณฑบาตก็มีลดน้อยลงเพราะว่าญาติโยมเดือดร้อนเช่นกัน วัดสวนดอกเป็นวัดเล็กครับไม่ได้เป็นวัดที่อยู่ในกลุ่มโครงการท่องเที่ยวที่จะได้งบประมาณมาสนับสนุนก็เลยเรียกร้องอยากให้ภาครัฐเข้าไปช่วยเหลือ เช่นเดียวกับบรรยากาศร้านจำหน่ายเทียนพรรษาและเครื่องสังฆภัณฑ์ครับในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาตามร้านต่างๆภายในเขตเทศบาลนครตรังโดยเฉพาะร้านเล็กๆนะครับไม่มีการสั่งซื้อสินค้ามาขายเพราะกลัวจะขายไม่ได้เนื่องจากพิษเศรษฐกิจประชาชนเองก็ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ขณะเดียวกันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรวมถึงโรงเรียนต่างๆก็งดกิจกรรมแห่เทียนพรรษาก็เลยทำให้บรรยากาศเงียบเหงากันไป อย่างที่ร้านไพจิตรครับเป็นร้านเก่าแก่ทุกปีเนี่ยจะขายสินค้าช่วงเข้าพรรษาขายได้เยอะนะฮะแต่ปีนี้พบว่ามีแค่เทียนต้นเล็กๆไม่กี่ต้นที่เหลือจากการขายเมื่อปีที่แล้วเอามาวางขายใหม่เจ้าของร้านบอกว่าไม่มีการสั่งสินค้ามาขายนะครับเนื่องจากประชาชนไม่มีกำลังซื้อและพบว่าในปีนี้แทบจะไม่มีคนมาถามหามาขอซื้อเทียนพรรษาเลยเทศกาลในปีนี้เนี่ยเข้าพรรษาปีนี้เงียบมากครับคิดว่าอาจจะเลิกอาชีพนี้แล้วเพราะว่าสภาพเศรษฐกิจไม่ดีตนเองก็อายุมากแล้วเหมือนกัน ส่วนที่ร้านชัยรุ่งเรืองพาณิชย์เป็นร้านขนาดใหญ่พบว่าบรรยากาศก็ไม่คึกคักครับและสังเกตว่าเทียนที่เอามาขายส่วนใหญ่จะเป็นเทียนขนาดเล็กให้ง่ายต่อการขายและก็เป็นทางเลือกให้กับประชาชน โดยนายกรชัยจันทร์เรืองวิทยาวงศ์เจ้าของร้านบอกว่าปีนี้บรรยากาศเงียบมากเงียบกว่าทุกๆปีคนที่มาซื้อก็ซื้อต้นเทียนขนาดเล็กลงเพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ขณะที่ทางร้านไม่มีการปรับขึ้นราคาสินค้าแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับขนาดและก็ลวดลายด้วยถ้าเกิดเป็นแบบหลอดไฟนีออนประเภทหลอดยาวสามหลอดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทหลอดสั้นสามหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทส่วนเทียนขนาดเล็กคู่นะครับไม่มีลวดลายคู่ละหนึ่งร้อยแปดสิบบาท เทียนกลมใหญ่ไม่มีลวดลายต้นละแปดร้อยบาทเทียนกลมใหญ่แกะสลักลวดลายสวยงามราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแต่ก็กระซิบมานะครับว่าราคานี้ยังลดได้อีกนะครับช่วยๆกันไปครับ ขณะที่ถ้าเกิดพูดถึงโรงแรมตอนนี้ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับมีหลายแห่งที่จัดโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมกันลดตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าลดเยอะมากนะครับอยากจะให้นักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันในช่วงวันหยุดยาวที่จะถึงนี้แต่ปรากฏว่าในช่วงวันหยุด สี่ วันที่จะเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้มียอดจองห้องพักแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นทำให้ทางผู้ประกอบการออกมาร้องขอให้ทางภาครัฐช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศด้วยครับ พนักงานโรงแรมในจังหวัดเชียงใหม่ยังคงมาตรการตรวจคัดกรองเว้นระยะห่างและเตรียมรับนักท่องเที่ยวที่คาดว่าจะมาใช้บริการในช่วงวันหยุดยาวนี้นะครับ นายกสมาคมโรงแรมไทยภาคเหนือบอกว่าจังหวัดเชียงใหม่มีโรงแรมกว่า สองพันสองร้อย แห่งห้องพักกว่า หกหมื่น ห้องปัจจุบันเปิดให้บริการแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเนื่องจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า ทำให้ขาดเงินทุนหมุนเวียนไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้ ส่วนที่ยังเปิดให้บริการอยู่ก็จัดโปรครับลดราคาห้องพักตั้งแต่ ห้าสิบ จนถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อกิจการมันจะได้ดำเนินต่อไปได้แต่ว่าช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์นี้ปรากฏว่ามียอดจองห้องพักแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ
วันหยุดเนี่ยเชียงใหม่เองก็น่าจะพอคึกคักขึ้นมาบ้างจากสามเดือนที่ผ่านมามันเงียบสงบมากๆนะคะรายได้ของผู้ประกอบการเนี่ยเป็นศูนย์กัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจากวันหยุดเองในต้นเดือนนี้หรือแม้กระทั่งวันหยุดตอนปลายเดือนก็จะทำให้การท่องเที่ยวของเอ่อไทยเที่ยวไทยเนี่ยน่าจะคึกคักขึ้นมาบ้าง
ประธานกิตติมศักดิ์หอการค้าจังหวัดเชียงใหม่บอกว่าช่วงวันหยุดยาวเป็นช่วงที่คลายล็อกคาดว่าจะทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวนมากนะครับแต่การสะพัดของเงินจะมีไม่มากนักเนื่องจากเป็นนักท่องเที่ยวในประเทศส่วนใหญ่มีกำลังการใช้จ่ายน้อย ประกอบกับสถานประกอบการต่างๆนะครับได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ขาดเงินทุนหมุนเวียนและสถาบันการเงินเองก็มีเงื่อนไขในการปล่อยกู้ที่มากจนเกินไป จึงเสนอภาครัฐให้กระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศให้มากกว่านี้ครับ
สามสี่เดือนเนี่ยค่าใช้จ่ายเต็มไปหมดรายรับไม่มีเลย แล้วตอนนี้กำลังใจที่จะมาหมุนเวียนในสภาพเศรษฐกิจอย่างแท้จริงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมันเชื่อมโยงกันไปหมด ถ้าเศรษฐกิจไม่หมุนเวียนนะ ประเทศก็ไปไม่ไปไม่ได้เพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ย เจ็ดแปด ล้านคนเนี่ยเป็นแบ็กโบนของประเทศนะครับเป็นตัวเชื่อมต่อที่สำคัญแล้วก็ในช่วงการท่องเที่ยวที่ไม่ดีเนี่ยไทยเที่ยวไทยมีความสำคัญ
ผ่านมาเชียงใหม่มีนักท่องเที่ยวปีละ สิบสอง ล้านคนเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติ สาม ล้านคนแต่หลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่มีนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวนะครับส่งผลให้รายได้จากการท่องเที่ยวลดลงไปกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ขณะที่สถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยวันนี้เราพบผู้ป่วยเพิ่ม หนึ่ง รายครับ สำหรับผู้ป่วยหนึ่งรายที่เราพบเพิ่มขึ้นมาเป็นคนที่กลับมาจากบาเรนนะครับตอนนี้อยู่ใน state quarantine ทำให้ผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบ รายหายป่วยเพิ่มเจ็ดรายรวมหายป่วยแล้ว สามพันหกสิบหก รายและยังมีผู้ป่วยที่รักษาอาการอยู่ ห้าสิบหก คนไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มคงที่ ห้าสิบแปด ราย สำหรับสัปดาห์หน้านะครับสบคจะปรับลดวันแถลงเหลือแค่วันจันทร์และวันพฤหัสบดีเท่านั้นครับ ดูสถานการณ์ที่ไทยแล้วไปดูการระบาดที่ต่างประเทศที่ยังคงน่าหนักใจอยู่บางประเทศกลับมาเจอกับการระบาดรอบสองไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้หรือว่าออสเตรเลียนะครับขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อสะสมทั่วโลกตอนนี้ทะลุ สิบเอ็ด ล้านรายแล้วครับ ยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั่วโลกทะลุ สิบเอ็ด ล้านรายแล้วนะครับอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านหนึ่งหมื่นห้าร้อยหกสิบสอง รายขณะที่มียอดผู้เสียชีวิตรวมกันทั่วโลก ห้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราย หลายประเทศทั่วโลกยังเจอกับการระบาดอย่างหนักครับโดยเฉพาะสหรัฐที่มีผู้ป่วยรายใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงที่สุดกว่าทุกประเทศในโลกนับตั้งแต่มีการระบาดมาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายอันนี้ภายในวันเดียวนะครับ ในจำนวนนี้เนี่ยเป็นผู้ป่วยใหม่ที่พบในรัฐฟลอริดามากกว่า หนึ่งหมื่น ราย นอกจากนี้ยังพบว่าการระบาดของโควิดเพิ่มสูงขึ้นใน สามสิบเจ็ด รัฐจากทั้งหมด ห้าสิบ รัฐ ส่วนยอดผู้เสียชีวิตในสหรัฐตอนนี้สูงเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน รายแล้วหรือถ้าเกิดคิดกันเนี่ยเกือบ หนึ่งในสี่ ของยอดผู้เสียชีวิตทั่วโลกนะครับ ขณะเดียวกันกรุงโตเกียวของญี่ปุ่นก็เจอผู้ป่วยรายใหม่ในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ รายสูงที่สุดนับตั้งแต่ประเทศยกเลิกภาวะฉุกเฉินเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยที่โตเกียวมีผู้ป่วยรายใหม่มากกว่า หนึ่งร้อย ราย สอง วันติดต่อกันแล้วเมื่อวานนี้มี หนึ่งร้อยเจ็ด รายนะครับท่ามกลางความกังวลว่าจะเกิดการระบาดรอบสอง Japan Times รายงานว่าผู้ป่วยรายใหม่ที่พบในช่วงนี้เป็นคนที่อายุระหว่าง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วเคยไปเที่ยวสถานบันเทิงยามค่ำคืน ขณะที่เกาหลีใต้นายชองเชกึนนายกรัฐมนตรีเกาหลีใต้ออกมาบอกเอ่อออกมาพูดระหว่างการประชุมวันนี้นะครับว่ารัฐบาลเกาหลีใต้กำลังพยายามสนับสนุนให้เมืองกึงจูยกระดับมาตรการรักษาระยะห่างให้เข้มงวดขึ้นหลังจากเมื่อวานนี้พบว่าเมืองแห่งนี้มีผู้ติดเชื้อมากกว่า ห้าสิบ รายซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่ากรุงโซลเมืองหลวงซะอีกนะครับ ที่ผ่านมาเกาหลีใต้พบการระบาดเป็นกลุ่มก้อนในหลายสถานที่แต่ทางการยืนยันว่ายังเป็นตัวเลขที่สามารถจัดการได้ ส่วนที่รัฐวิกตอเรียของออสเตรเลียเจอการระบาดหนักอีกครั้งครับล่าสุดวันนี้มีผู้ป่วยรายใหม่ หกสิบหก รายในจำนวนนี้ สิบเจ็ด รายยังไม่รู้ว่าติดมาจากไหน ทางการรัฐวิกตอเรียบอกว่ากำลังจะพิจารณาใช้มาตรการปิดเมืองกับพื้นที่เมืองที่พบผู้ติดเชื้อมากกว่า ห้า รายหรือมีอัตราการติดเชื้อ หนึ่งต่อ ห้าพัน ราย ปิดท้ายกันที่เกาหลีเหนือครับนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดได้พูดในที่ประชุมว่าเกาหลีเหนือสามารถป้องกันโควิด สิบเก้า ได้เป็นอย่างดีและยังสามารถต่อต้านการระบาดของเชื้อไวรัสในขณะที่ทั่วโลกกำลังเจอกับวิกฤตทางสาธารณสุขนี่ถือว่าเป็นความสำเร็จของประเทศ อย่างไรก็ตามเนื่องจากเกาหลีเหนือเป็นประเทศปิดนะครับจึงไม่มีรายงานอย่างเป็นทางการและก็ไม่สามารถตรวจสอบได้อย่างแน่ชัดว่ามีผู้ติดเชื้อหรือไม่และถ้าเกิดมีมีจำนวนเท่าไหร่ครับ วกกลับมาที่บ้านเรานะครับสำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าจังหวัดสมุทรปราการที่ศาลฎีกาให้ใบเหลืองนายกรุงศรีวิไลแล้วให้มีการเลือกตั้งใหม่นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่าจะกลายเป็นสมรภูมิระหว่างสามพรรคใหญ่ก็คือพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลไปซะแล้วขณะที่คาดการณ์กันว่าการเลือกตั้งซ่อมจะเกิดขึ้นวันที่เก้าสิงหาคมนี้ครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเตรียมเรียกประชุมใหญ่วิสามัญพรรคสิบกรกฎาคมเพื่อเลือกคณะกรรมการสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งโดยเฉพาะคัดเลือกผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าจังหวัดสมุทรปราการซึ่งมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะส่งนายกรุงศรีวิไลสุทินเผือกอดีตสสลงสมัครอีกครั้งหลังถูกคำพิพากษาศาลฎีกาให้พ้นสภาพความเป็นสสไป ขณะที่พรรคเพื่อไทยเตรียมส่งนางสลินทิพย์สุขวัฒน์อดีตสสสามสมัยและเป็นอดีตผู้สมัครเขตเลือกตั้งที่ห้าจังหวัดสมุทรปราการลงชิงชัยในเขตนี้อีกครั้ง โดยนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์หัวหน้าพรรคประกาศพร้อมสู้ศึกเลือกตั้งและเชื่อมั่นว่าผู้สมัครของพรรคจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้และก็ขอย้ำเตือนไปยังกกต.ให้ควบคุมการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์โปร่งใสและยุติธรรม ขณะที่พรรคก้าวไกลมีความเป็นไปได้นะครับว่าจะส่งผู้สมัครจากอดีตพรรคอนาคตใหม่แต่ก็ต้องรอความชัดเจนอีกครั้ง ด้านนายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.บอกว่าได้ประสานไปยังรัฐบาลเพื่อให้ดำเนินการตราพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งซ่อมเบื้องต้นคาดว่าน่าจะเป็นวันที่เก้าสิงหาคมนี้แต่ยอมรับถึงความกังวลถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับก็เลยจะใช้วิธีจัดการเลือกตั้งซ่อมแบบเดียวกับที่ใช้ที่จังหวัดลำปาง สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขตห้าจังหวัดสมุทรปราการคาดว่าจะมีผู้สมัครจากสามพรรคการเมืองคือพรรคพลังประชารัฐพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลที่จะลงชิงชัยในครั้งนี้คาดว่าจะเป็นผู้สมัครหน้าเดิมนะครับที่ลงสมัครเลือกตั้งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปีที่แล้วหรือว่าปี หกสอง ครับ ซึ่งจากผลการเลือกตั้งครั้งที่แล้วนะครับปรากฏว่านายกรุงศรีวิไลพรรคพลังประชารัฐได้คะแนนเสียงไปมากที่สุดครับ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า คะแนนส่วนอันดับที่สองก็คือนางสลินทิพย์จากพรรคเพื่อไทย สามหมื่น สามหมื่นสามพันเจ็ด คะแนนและอันดับที่สามคือนายไตรวัฒน์อิ่มใจจากพรรคอนาคตใหม่ได้ไป สามหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ คะแนนครับ ช่วงหน้านะครับเครือข่ายนักเรียนได้ไปร้องกับทางกระทรวงศึกษาว่าทั้งๆที่มีการออกกฎเรื่องทรงผมนักเรียนบังคับใช้ไปตั้งแต่เดือนมีนาคมแต่ปรากฏว่ายังมีโรงเรียนกว่าสามร้อยแห่งที่คุณครูจับนักเรียนตัดผมรายละเอียดเป็นอย่างไรพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด ช่วยดูแลสุขภาพเหงือก และป้องกันฟันผุได้ดี
ครับ ช่วยลดคราบหินปูนและคราบอื่นๆของฟัน
ช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เหตุการณ์เริ่มคลี่คลาย แต่ชาวโมโน ยี่สิบเก้า จะไม่ประมาท หน้ากาก ออกไปไหนใส่หน้ากาก ไม่ประมาทการ์ดอย่าตก No! พร้อมอยู่บ้านสกัดโควิดพลิกวิกฤตมาเพิ่ม skill เป็นเชฟมือใหม่ นักเต้นเท้าไฟ หยิบกรรไกรมาตัดผม หากเหงาหรือเหว่หวา ให้รู้ว่าโมโน ยี่สิบเก้า อยู่เคียงข้างคุณ
Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังครับถือเป็นประเด็นร้อนต้อนรับการเปิดเทอมเลยนะครับวันนี้มีเครือข่ายนักเรียนที่ไปร้องที่กระทรวงศึกษาธิการบอกว่าถึงแม้กระทรวงจะมีการออกกฎมาใหม่เกี่ยวกับเรื่องทรงผมนักเรียนบังคับใช้ไปตั้งแต่เดือนมีนาคมแต่ปรากฏว่ายังมีโรงเรียนถึงสามร้อยสิบสองแห่งทั่วประเทศที่คุณครูยังจับนักเรียนมาตัดผมกล้อนผมครับ ตัวแทนเครือข่ายนักเรียนที่ใช้ชื่อว่าองค์กรนักเรียนเลวประมาณสิบคนนะครับมีการรวมตัวกันแสดงออกเชิงสัญลักษณ์บริเวณหน้ากระทรวงศึกษาธิการด้วยการตัดผมนักเรียนหญิงคนหนึ่งที่มีความยาวเลยติ่งหูพร้อมกับบอกว่าเส้นผมที่ถูกตัดเนี่ยเปรียบเสมือนกับตัวแทนของนักเรียนชายหญิงทั่วประเทศที่ถูกคุณครูปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม จากนั้นก็ร่วมกันยื่นหนังสือขอความชัดเจนนะครับในการบังคับใช้กฎการไว้ทรงผมของนักเรียนตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการไว้ทรงผมของนักเรียนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งบังคับใช้ไปตั้งแต่เดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ แต่พบว่าช่วงก่อนเปิดภาคเรียนจนถึงวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมีคำร้องจากนักเรียนว่าถูกคุณครูจับตัดผมหรือว่ากล้อนผมแล้วจาก สามร้อยสิบสอง โรงเรียนทั่วประเทศ นี่ถือว่าขัดกับกฎแล้วก็ขัดกับระเบียบของกระทรวงที่ออกมาอนุญาตให้นักเรียนชายหญิงไว้ผมยาวตามความเหมาะสมได้และถือว่าเป็นการลิดรอนสิทธิของนักเรียนไทยเพราะไม่ได้มีอิสระบนร่างกายของตัวเองจึงขอให้มีคำสั่งคุ้มครองนักเรียนทั่วประเทศในทันที สำหรับการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นหลังปลายเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาองค์กรได้จัดกิจกรรมนั่งเก้าอี้ด้านหน้าหอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครแล้วก็มีภาพของนักเรียนเนี่ยแหละครับในสภาพถูกมัดมือปากถูกปิดด้วยสกอตเทปสีดำผมมีความสั้นยาวไม่เท่ากันแล้วก็มีกรรไกรวางไว้อยู่พร้อมกับมีป้ายเขียนไว้ว่านักเรียนคนนี้ประพฤติผิดกฎโรงเรียนไว้ผมยาวเกินติ่งหูและไว้ผมหน้าม้าทำลายเอกลักษณ์ของนักเรียนไทยเชิญลงโทษนักเรียนคนนี้พร้อมติดแฮชแท็กเลิกบังคับหรือจับตัด ซึ่งการทำแบบนี้นะครับก็เพื่อให้คนทั่วไปเข้าใจความรู้สึกของนักเรียนไทยที่ถูกบังคับให้อยู่ในกรอบของผู้ใหญ่และต้องการชี้ว่าการลงโทษด้วยการจับตัดหรือว่ากล้อนผมนั้นทำไม่ได้ ต่อมาตอนเที่ยงนะครับนายประเสริฐบุญเรืองปลัดกระทรวงศึกษาธิการก็มารับหนังสือจากเครือข่ายนักเรียนด้วยตัวเองครับพร้อมบอกว่าทุกโรงเรียนจะต้องออกกฎทรงผมใหม่ตามระเบียบกระทรวงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นระเบียบล่าสุดห้ามใช้กฎเดิมโดยกระทรวงจะส่งหนังสือถึงทุกโรงเรียนนะครับเพื่อยืนยันให้ปฏิบัติตามกฎนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อีกหนึ่งดราม่าที่ร้อนแรงในโลกโซเชียลวันนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอที่มีการแชร์กันเห็นภาพของพนักงานปั๊มแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีมีการต่อว่าลูกค้าใช้ถ้อยคำที่หยาบคายและมีการเดินเข้ามาหาคนที่ถ่ายคลิปที่เป็นลูกค้านะครับทำท่าทีเหมือนจะมาทำร้ายล่าสุดผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุไปพูดคุยกับพนักงานคนดังกล่าวพนักงานบอกว่าเหตุการณ์จริงๆมันมีมากกว่านั้นสาเหตุที่ตนทำแบบนั้นเพราะว่าถูกยั่วโมโหจนน็อตหลุดครับ นี่เป็นคลิปที่ถูกวิจารณ์แล้วก็แชร์กันในโลกโซเชียลนะครับหลังมี Facebook ชื่อกันสุวรรณเลิศโพสต์คลิปวิดีโอแล้วก็ข้อความว่าปั๊มที่บางบัวทองนักเลงจังจะเข้ามาทำร้ายลูกค้าขับรถน้ำมันหมดว่าลูกค้าด้วยคำไม่สุภาพคิดได้ไงลูกหนึ่งสามหกห้าว่าไงกับพนักงานคนนี้ครับ คือในคลิปนี้ครับคุณผู้ชมจะเห็นพนักงานปั๊มนะฮะเนี่ยนะครับคนนี้คือพนักงานปั๊มส่วนคนที่ถ่ายคือลูกค้านะครับมีปากเสียงกันซึ่งคนถ่ายเนี่ยบอกว่าขับรถมาเหนื่อยส่วนพนักงานปั๊มก็ด่าทอกลับไปมีการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายผมพูดไม่ได้นะฮะ คือจากนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่ามีพนักงานอีกคนที่เข้ามาห้าม ส่วนคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยก็บอกว่าพนักงานปั๊มทำแบบนี้ได้ยังไงลองไปฟังกันดีกว่าว่าเหตุการณ์นี้เขาพูดว่าอย่างไรบ้างครับ
ไม่ขึ้นมันคือปวดลูกค้า โอ้โห น่าละดีดี น่าละเข้าทางแล้วหาน้องไม่จบไม่เป็นไร เจอลูกค้าที่นี่นะผมนะผมอายุขนาดนี้ผมไม่มีเรื่องคุณหรอกผมสู้คุณไม่ได้หรอกไอ้คนมึงไม่มีปัญญา คุณถามลูกค้าอย่างนี้ได้ไง มีปัญญาแล้วอ้าวผมเดินหนีคุณแล้วนะ ผมเดินหนีคุณแล้วนะ ยังไงน้ำมันหมด เอ้าทำไมคุณพูดอย่างเงี้ย เอาโอ้โห ตายแล้ว ชัดไหม
ต้องขอเซ็นเซอร์กันเยอะหน่อยนะครับไม่สามารถออกอากาศได้จริงๆนักข่าวของเราเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปที่ปั๊มน้ำมันที่เกิดเหตุริมถนนบางกรวยไซน้อยอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับก็ไปเจอกับนายสุทธิพงษ์พลอยม่วงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกัปตันหน้าลานปั๊มซึ่งเป็นพนักงานในคลิปเนี่ยแหละครับเขาก็เล่าว่าตอนประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีชายที่ถ่ายคลิปเดินถือแกลลอนน้ำมันเข้ามาในปั๊มแต่งตัวคล้ายกับคนขับแท็กซี่มาขอเติมน้ำมันครับบอกว่าน้ำมันเนี่ยหมดก็คือขับมาแล้วรถน้ำมันหมดพนักงานปั๊มเนี่ยเติมน้ำมันให้แค่หนึ่งแกลลอนเท่านั้นเพราะว่าเป็นแกลลอนที่ถูกมาตรฐานคนที่เอามาเนี่ยมันมีแกลลอนที่มันไม่ได้มาตรฐานด้วยพนักงานเขาเติมให้ไม่ได้นะผิดกฎบริษัทถือว่าถ้าเกิดเติมเนี่ยพนักงานก็จะผิดไปด้วยทำให้ลูกค้าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยไม่พอใจอาจจะเป็นเพราะว่าเดินมาไกลด้วยก็เลยพูดว่ากฎมันมีไว้แหกนะน้องแล้วก็ไม่พอใจพยายามพูดดูถูกเหยียดหยามทุกอย่างล่วงเกินบริษัทแล้วก็บอกว่าน้องไม่ได้เป็นหัวหน้าครอบครัวก็เลยไม่รู้สึกอะไร จากนั้นการต่อว่าก็ยังเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับลูกค้ามีการว่าลามมาถึงคุณพ่อจนตนเนี่ยทนไม่ไหวเขาถึงเริ่มถ่ายคลิปตอนนั้นครับพอตนเริ่มน็อตหลุดปุ๊บหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเลยแล้วก็พยายามพูดยั่วโมโหจากภาพในคลิปเนี่ยจะเห็นเหมือนตนเดินเข้าไปทำร้ายแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตนพยายามเดินเข้าไปพูดดีๆเข้าไปอธิบายแต่เขาถอยหลังออกไปแล้วก็ปั่นประสาทตนอันนี้คือเป็นคำอ้างของพนักงานนะครับตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งความใดๆครับส่วนทางบริษัทเองได้ลงโทษตามกฎบริษัทก็คือให้พักงานไปฟังเสียงพนักงานปั๊มคนนี้ครับ
เพราะว่าผมพยายามพูดกับพี่เขาดีๆ แล้วพอเราเงียบก็กลายเป็นว่าเขาก็พยายามพูดเพื่อที่จะเอาไปถ่ายคลิป อย่างที่พี่เห็นนะครับ ซึ่งในคลิปถ้าพี่เห็นดีๆ ก็คือมันจะไม่ใช่การถ่ายตั้งแต่ต้นเรื่องที่เราคุยกันตั้งแต่แรก แต่มันเป็นการที่พอเราเริ่มไม่เขาเขาเริ่มไม่พอใจเรา เขาก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อเปิดถ่าย ถ่ายคลิปจังหวะนั้น แล้วเป็นจังหวะที่เขาพยายามจะยั่วโมโหเราทุกอย่าง อย่างเช่นคำพูดที่เขาบอกว่าเข้าทางแล้วเข้าทางแล้วอย่างเงี้ยพี่ก็คือเป็นการที่แบบว่า เหมือนพยายามให้เราเล่นด้วยอะพี่กับกับการกับการในคลิปอย่างนั้นอะ
พยายามยั่วให้พี่
ใช่ใช่พยายามพูดมาอีกพูดมาอีก แต่ด้วยความที่แล้วด้วยมุมกล้องอะไรก็ตามแต่ที่เขาพยายามทำอะพี่ แบบเหมือนว่าผมเนี่ยพยายามเดินไปทำร้ายร่างกายเขาเหมือนกับว่าพยายามจะไปชกเขาต่อยเขาหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริง ๆ ผมพยายามจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะคุยกันดีๆ แต่พอยิ่งพยายามเดินเข้าไปเนี่ยเขายิ่งห่างออกห่างออก ห่างออกแล้วก็พูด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 ไม่หยุดอะจนเราปั่นประสาทเราก็ว่าได้อะพี่
ด้านนายบดินทร์สุทธิกุลเวชเจ้าของปั๊มนะครับก็เล่าว่าตนต้องฝากขอโทษลูกค้าเมื่อคืนด้วยรวมถึงลูกค้าที่เห็นคลิปนี้ก็ต้องขอโทษด้วยที่ลูกน้องเนี่ยแสดงกริยาไม่ดีเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้น้องเขาหลุดออกไปแต่ก็ต้องขอบคุณน้องที่ไม่ฝ่าฝืนกฎบริษัทไม่เติมน้ำมันในภาชนะที่ไม่ได้มาตรฐาน
ทุกๆฝ่าย ที่ทาง ทางสถานี ทางน้องของเราเนี่ยได้แสดงกิริยาไม่ดี
และก็ต้องขอโทษลูกค้าที่ต้องแยกประเด็นแบบนี้นะครับน้องทำตามกฎแต่ที่น้องคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ยก็ต้องปรับปรุงต่อไป
นะครับที่ มันก็จะเกิดมี มีเหตุเกิดนะครับที่ทำให้น้องเขา
เบื้องต้นทางบริษัทอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับแล้วหลังจากนี้จะมีการพิจารณาลงโทษต่อไปตามกฎ
เกิดอาการหลุดไปนะครับ
แล้วหลังจากนี้ยืนยันด้วยจะมีการอบรมพนักงานให้มากขึ้นและระมัดระวังไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นอีกครับ ต่อกันที่เรื่องนี้นะครับน้องมุกพิชานานักแสดงสาวเข้าไปร้องกับทางปอทครับเพื่อไปทวงถาม ถึงความคืบหน้ากรณีที่มีคนเอาภาพของน้องไปตัดต่อทำเป็นลักษณะไม่เหมาะสมลามกอนาจารรวมถึงมีการปลอมสื่อโซเชียลมีเดียของน้องทั้ง Facebook ไอ จี บัญชีต่างๆจนทำให้น้องเสื่อมเสียชื่อเสียงครับ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับมุกพิชานาอยู่สุขนักแสดงสาวพร้อมผู้จัดการส่วนตัวนำหลักฐานต่างๆไปติดตามทวงถามกรณีที่ถูกนำภาพไปตัดต่อพร้อมกับนำชื่อไปแอบอ้างในคลิปวิดีโอลามกบนเว็บไซต์ต่างประเทศ อีกทั้งยังมีการนำภาพของเธอนะครับไปสร้าง Facebook และ ไอ จี ปลอมรวมถึงเว็บพนันออนไลน์ทำให้เกิดความเสียหายต่อชื่อเสียงก็ไปกันที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีครับ น้องมุกพิชานาเปิดเผยว่ามีคนทักเข้ามาเหมือนกันว่าใช่น้องมุกหรือเปล่าที่ถูกตัดต่อภาพแล้วก็ตัดต่อเป็นคลิปแบบนี้ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่พอเวลาผ่านไปคนดูเริ่มเยอะคนก็เริ่มด่าเริ่มทักมาถามเริ่มมาก่อกวนในเชิงลบ ส่วนงานเองก็ได้รับผลกระทบครับเพราะว่าถูกยกเลิกงานไปจนรู้สึกว่าอยู่เฉยไม่ได้แล้วต้องออกมาปกป้องตัวเองไปฟังเสียงน้องมุกกันครับ
โดน cancel งาน มัน ทั้งทั้งที่แบบ เราไม่ได้ผิดเลยอ่ะอืมคือหนูไม่ได้ทำมันไม่ใช่หนูแต่ว่ามีคนเอารูปหนูไปตัดต่อแบบนั้น แต่หนูก็เข้าใจว่า ทางทางแบรนด์หรือทาง บริษัทต่างๆที่เขา cancel หนูเพราะว่าอาจจะเป็นมันจะทำให้เป็น มีผลกระทบกับตัวสินค้าใช่ แต่หนูก็เข้าใจเขาเพราะว่าหนูก็คุยกับเขาเขาก็บอกว่าเขารู้ว่ามันไม่ใช่หนูแต่คือคนอื่นๆน่ะที่ดูเผินๆน่ะเข้าไปดูในเว็บแบบเผินๆน่ะก็คงคิดว่าเป็นหนู
ด้านร้อยตำรวจโทพงศ์ปิติตรีปียะรองสารวัตรสอบสวนกองบังคับการสามบกปอทนะครับชี้แจงว่าได้มีการติดตามเรื่องที่เกิดขึ้นและพบว่ามีการนำภาพของน้องมุกไปตั้ง Facebook ปลอมทั้งหมดสี่บัญชี Instagram ปลอมหนึ่งบัญชี Twitter ปลอมสามบัญชีรวมถึงมีการตัดต่อภาพและนำศีรษะของน้องเนี่ยไปใส่ให้ร่างผู้หญิงคนอื่นในลักษณะลามกอนาจารทำให้เกิดความเข้าใจผิด เบื้องต้นทราบตัวผู้นำเข้าข้อมูลดังกล่าวแล้วจะทำหมายเรียกเข้าพบภาคส่วนในสัปดาห์หน้าครับถ้าเกิดเป็นผู้ที่กระทำความผิดจริงก็จะดำเนินคดีต่อไปตามพรบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่นำเข้าลักษณะข้อมูลลามกอัตราโทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน ห้าแสน บาทและตัดต่อภาพให้เสียหายจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน สองแสน บาทซึ่งตอนนี้คนร้ายพยายามปกปิดข้อมูลอยู่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องใช้เวลาในการดำเนินคดีต่อไปครับ ยังคงอยู่ที่เรื่องเตือนภัยสำหรับคุณสุภาพสตรีนะครับสำหรับใครที่ชอบไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างอย่าคิดว่าเป็นห้างใหญ่แล้วจะปลอดภัยล่าสุดมีกรณีที่หญิงวัย ยี่สิบสอง ปีถูกแอบถ่ายใต้กางเกงแต่ว่ากรณีนี้เนี่ยตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ก็ยอมรับว่าทำไปจริงๆครับ นี่เป็นภาพขณะที่พลเมืองดีนะครับช่วยกันล้อมจับกุมชายที่กำลังหลบอยู่ในห้องน้ำที่ปั๊มน้ำมันข้างห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านถนนสุขสวัสดิ์จังหวัดสมุทรปราการนะครับหลังจากที่มีหญิงสาวผู้เสียหายไล่ติดตามมาแล้วก็อ้างว่าถูกชายคนนี้แหละใช้มือถือแอบถ่ายใต้กางเกงแต่ว่าชายคนนี้ไม่ยอมเปิดประตูนะครับ แล้วก็ตำรวจเนี่ยพอมาถึงพอไม่เปิดแบบนี้ก็เลยตัดสินใจพังประตูเข้าไปพบว่าอยู่ในสภาพกำลังเข้าห้องน้ำแต่ไม่ถอดกางเกงนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่เบื้องต้นให้การปฏิเสธพอตำรวจนำตัวไปสอบสวนต่อที่โรงพักก็ยังยืนกรานปฏิเสธอยู่ด้านหญิงสาวผู้เสียหายวัย ยี่สิบสอง ปีเล่าว่าก่อนเกิดเหตุตอนนั้นกำลังยืนเลือกสินค้าซื้อของอยู่ในห้างนะครับกำลังรอเพื่อนที่ไปธนาคารจังหวะนั้นครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาบอกว่ามีผู้ชายแอบใช้มือถือถ่ายใต้กางเกงของตัวเองตนก็เลยไปบอกเพื่อนก่อนจะตามผู้ชายคนนี้จนพบ พอสอบถามก็ได้รับการปฏิเสธ หญิงคนนี้ก็เลยขอดูมือถือนะครับแต่ชายคนนี้กลับแสดงพิรุธอ้างว่ามือถือเป็นของส่วนตัวก่อนจะวิ่งหนีไปเธอไม่ยอมครับวิ่งไล่ตามแล้วก็เรียกให้พลเมืองดีช่วยกันล้อมจับไว้ได้ที่ห้องน้ำในปั๊มน้ำมันแห่งนี้ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบเค้นผู้ก่อเหตุก็ยอมรับครับว่าทำจริงๆแต่ปฏิเสธที่จะบอกเหตุผลพนักงานสอบสวนก็ดำเนินคดีข้อหากระทำการใดๆต่อผู้อื่นอันเป็นการรังแกข่มเหงคุกคามก็มีอัตราโทษปรับ ห้าพัน บาทนะครับ ทั้งหมดนี้คือ Top Talk Daily เรื่องเด่นประเด็นดังที่เอามาฝากกันในวันศุกร์กลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ ห้าโมงครึ่งวันนี้ผมแบงค์พบเอกพร้อมทีมข่าวและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ